สำหรับราคาทองคำในช่วงเช้าวันศุกร์นี้นะครับต้องบอกว่าราคาเนี่ยปรับตัวหรือมีการพุ่งขึ้นกว่า 20 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับหลังจากวันนี้เนี่ยราคาปิดทรงตัวนะครับบวกได้ไม่ถึง2เหรียญทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นครับจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศประทุขึ้นอีกครั้งนะครับทั้งนี้เนี่ยความวิตกกังวลต่อแนวโน้มที่รัสเซียอาจจะมีการสู้รบกับยูเครนโดยใช้อาวุธนิวเคลียร์กลับมาเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหรือผลักดันให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอีกครั้งนะครับหลังจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียครับมีการออกแถลงการณ์นะครับเตือนหากชาติตะวันตกให้อาวุธ นิวเคลียร์กับยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียรัสเซียจะตอบโต้ชาตินั้นโดยการใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตีเมืองดังกล่าวหรือประเทศดังกล่าวนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นครับทางนี้เริ่มมีการหารือกันในองค์กรสหประชาชาตินะครับต่อการปกป้องหรือพิทักษ์ยูเครนโดยการใช้อาวุธนิวเคลียร์จากบรรดาประเทศต่างๆให้ยูเครนใช้ในการสู้รบหรือในการตอบโต้กับรัสเซียครับประเด็นดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งนี้สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับมีการรายงานว่าปัจจุบันเนี่ยรัสเซียมีการโจมตียูเครนอย่างหนักและมุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานทางด้านพลังงานนะครับขณะที่ยูเครนก็มุ่งเป้าโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่รัสเซียมีการยึดครองเอาไว้นะครับภาพดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่ายูเครนเองก็เข้าตาจนและโจมตีรัสเซียโดยใช้โรงไฟฟ้าที่รัสเซียยึดครองเอาไว้นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยจึงทำให้เกิดความวิตกกังวลต่อภาพการสู้รบที่หนักหน่วงครับอย่างไรก็ตามนะครับหลายฝ่ายมองว่าหากสถานการณ์ดังกล่าวรุนแรงหรือบานปลายเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นานาประเทศเนี่ย เข้าร่วมรบหรือร่วมให้การสนับสนุนกับทางฝั่งยูเครนในการสู้รบกับรัสเซียเพิ่มมากขึ้นครับขณะที่สัปดาห์หน้านะครับจะมีการอนุมัติงบประมาณจากทางฝั่งสหรัฐอีกก้อนหนึ่งโดยประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยเตรียมเสนอในส่วนของงบประมาณและก็จะนำอาวุธยุทโธปกรณ์ชุดดังกล่าวเนี่ยให้กับทางยูเครนซึ่งมีการคาดการณ์นะครับว่าหากสหรัฐมีการให้อาวุธชุดใหม่กับทางยูเครน นานาประเทศที่ให้การสนับสนุนในส่วนของการสู้รบของยูเครนกับต่อรัสเซียเนี่ยก็อาจจะมีการให้อาวุธยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมทั้งนี้เนี่ยท่าทีของวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียมีท่าทีแข็งกร้าวมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการประกาศว่ารัสเซียอาจมีความจำเป็นจะต้องโจมตีฐานทัพของกลุ่มนาโต้หากสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนมีแนวโน้มรุนแรงเพิ่มมากขึ้นประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยที่กลับมาขับเคลื่อนและผลักดันราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้พุ่งขึ้นในวันนี้นะครับนอกจากนี้หากหันไปมองสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบัลเลาะห์ในเลบานอนที่มีข้อตกลงหยุดยิงกันนะครับปรากฏว่าสถานการณ์ความตึงเครียดกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเนื่องจาก มีการกล่าวโทษกันไปมานะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงทั้งนี้เนี่ยหลังจากมีรายงานว่ารถถังของอิสราเอลมีการโจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายฝ่ายมีการจับตาครับว่าการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบัลเลาะห์จะทวีความตึงเครียดหรือทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับหากมีการกลับมาสู้รบกันนะครับก็อาจจะทำให้ข้อตกลงหรือสัญญาหยุดยิงเนี่ยเป็นโมฆะไปนะครับภาพความตึงเครียดในตะวันออกกลางก็อาจจะกลับมาทวีความตึงเครียดหรือทวีความรุนแรงอีกครั้งหนึ่งครับอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศหรือการสู้รบกันนะครับเป็นสิ่งที่ยากต่อการประเมินหรือยากต่อการคาดการณ์นะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนในช่วงนี้อาจจะต้องเน้นเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารจากสถานการณ์ดังกล่าวอย่างใกล้ชิดเพราะว่าหากสถานการณ์กลับมาคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางนะครับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็อาจจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาได้เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากเราดูภาพของการเคลื่อนไหวของทองคำจากกราฟทางด้านเทคนิคพบว่าแรงซื้อหรือแรงหนุนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้ทองคำเนี่ยเขา breakout หรือผ่านกรอบ channel ที่เป็นทิศทาง sideway down ขึ้นมาได้นะครับทางนี้เนี่ยเราเลยแนะนำเป็นลักษณะของการหาจังหวะเข้าซื้อหากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับนะครับให้แนวรับ 2,638 2,621 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณาเข้าเสี่ยงซื้อเล่นสั้นหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับครับเมื่อราคาปรับตัวขึ้นอาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายตามแนวต้านเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับหรือเก็บกำไรเข้ากระเป๋าไว้ก่อนให้แนวต้าน 2,670 2,688 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับสำหรับทองไทยต้องบอกว่าการที่ญี่ปุ่นมีการเปิดเผยเงินเฟ้อในช่วงเช้าวันนี้นะครับพบว่าเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นจนทำให้มีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ ที่จะประชุมกันในเดือนธันวาคมอาจจะมีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายจนเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินเยนกลับมาแข็งค่ามากครับ การแข็งค่าของเงินเยนก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้บาทเนี่ยกลับมาแข็งค่ามากการแข็งค่าของเงินบาทจึงเป็นปัจจัยกลับมากดดันราคาทองคำในประเทศนะครับเรามองว่าจังหวะที่บาทแข็งค่าณปัจจุบันเนี่ยหากสามารถเข้าซื้อทองคำในประเทศในแนวรับของ Gold Spot ที่เราให้ไว้ได้นะครับก็น่าจะมีแกลบในการทำกำไรและก็ความเสี่ยงที่ไม่มากนักนะครับทั้งนี้เนี่ยเราให้แนวรับของทองไทย 42,850 42,600 บาทต่อบาททองคำนะครับถ้าไม่หลุดระดับดังกล่าวสามารถเข้าซื้อเล่นสั้นมีเป้าหมายในการทำกำไรระยะสั้น 43,400 43,700 บาทต่อบาททองคำครับอย่างไรก็ตามอยากจะให้จับตาดูการเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับทั้งนี้อยากจะให้จับตาหรือดูการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวัน Good Friday นะครับตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งสหรัฐจะเปิดทำการเพียงแค่ครึ่งวันนะครับก็อาจจะทำให้ปริมาณการซื้อขายในฝั่งสหรัฐเนี่ยเบาบางลงไปนะครับแต่ยังมีการเปิดเผยหรือการรายงานข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปอยู่ครับ ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับทางเยอรมนีจะมีการเปิดเผยดัชนียอดค้าปลีกประจำเดือนตุลาคมนะครับบ่าย 3:55 น.จะเป็นการเปิดเผยอัตราการเปลี่ยนแปลง การขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับและประมาณ 5 โมงเย็นครับจะเป็นการเปิดเผยดัชนี CPI ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อในฝั่งยุโรปนะครับซึ่งข้อมูลชุดดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาขับเคลื่อนหรือส่งผลให้ตัวราคาทองคำระหว่างวันเกิดการสวิงตัวหรือการเหวี่ยงตัวก็อาจจะใช้จังหวะดังกล่าวในการจับจังหวะการลงทุนดูนะครับทั้งนี้หากนักลงทุนท่านใดนะครับอยากจะออมทองคำอยากจะเทรดทองคำ YLG Bullion International มีแอปพลิเคชัน GetGo นะครับซื้อง่ายขายครบจบในแอปเดียวนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ